สวัสดีครับผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้นะฮะพามาชมรถสุดพิเศษเข้าใหม่1คันครับผมคันนี้คือรถจากสำนักแต่ง Zeus Custom นะฮะนี่จัดทรงคาเฟ่มาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะบอกเลยว่าโคตรของโคตรหล่อนะครับความพิเศษอีกขั้นหนึ่งนะฮะก็คือคันนี้เนี่ยเป็นรถของพี่แม็กเจนมานะนะฮะนักร้องชื่อดังนะครับผมเพลงที่ติดหูเขาก็คือถ้าเราเหนื่อยล้าต้องเดินเข้าป่าไม่อยากจะร้องบ่อยนะเสียงมันเพี้ยนนะครับผมนี่นะฮะสำนักแต่ง Zeus Custom นะครับผมใครที่ชื่นชอบรถสไตล์นี้หรือชื่นชอบสำนักแต่งอันนี้หรือชื่นชอบพี่แม็กเจนมานะนะครับผมจัดคันนี้ได้เลยนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่ากว่าไปทำเองแน่นอนนะแล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วอันนี้หนึ่งเดียวในโลกเลยดีกว่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับนะหนึ่งเดียวในโลกแน่นอนนะครับคันนี้นะ custom มาจาก Zeus Custom นะทั้งตัวรถทั้งค่าแต่งอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยนะครับมี 200,000 กว่าบาทแน่นอนนะครับคันนี้ วันนี้จัดให้ราคาสุดพิเศษไม่ถึง 100,000 บาทนะหลักหมื่นเท่านั้นนะครับผม เลขไมล์ก็วิ่งมาไม่เยอะเลยนะฮะคันนี้วิ่งมาประมาณ 2,000 กว่าโลนะแต่ต้องแจ้งก่อนว่าตัวนี้เนี่ย พี่แม็กเจนมานะเนี่ยเขาเปลี่ยนเรือนไมล์มานะครับหน้าไมล์จะอยู่ที่ประมาณ14 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับนะธรรมดาครับผมบอกเลยว่าพวกนักร้องเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาไปไหนหรอกนะ สภาพโดยรวมนะฮะจะสวยแบบนี้เลยครับผมโหลิ้นพันขออภัยครับ นี่ <coughs> ตัวรถก็ โดยรวมสวยมากนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุนะฮะเพราะว่า ทาง เจ้าของเนี่ยพี่แม็กเนี่ยนะครับเขา แต่งมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะนี่ อาจจะมีริ้วรอยอาจจะมีอะไรบางตัวที่อาจจะถอดออกถอดเข้า มีบ้างนะเป็นธรรมดานะครับนะ แต่ว่ารถพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับนี่ให้ดู นี่โช้คไดสีทองมาด้านหน้าโคตรสวยเลยครับ สภาพนะฮะรถคันนี้เครื่องดีแน่นอนนะครับเราการันตีให้เลยนะเราตรวจเช็คสวิตช์ถังน้ำมันเครื่องให้หมดแล้วนะครับผมรวมถึงเรามีการรับประกันเครื่องยนต์ให้1 เดือน 1,000 กิโลด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่สบายใจนะครับอันนี้สตาร์ทมือปกติครับ ช่วงเดียวติดนะฮะ ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับ มีให้ครบเลยนะครับผมนี่ นะไฟเบรกทุกอย่างมีให้พร้อมนะครับผม แต่ดังครับ ไฟสูงต่ำ ปกตินะครับนะนี่ปกติหมดเลยนะครับ เสียงท่อครับผม นี่ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ นะครับผมทรงโคตรสวยบอกเลยว่าขับไปไหนใครก็มองแน่นอน นี่ ครับ off run นะฮะสามารถใช้ได้ตามปกติเลยนะครับผมอันนี้เราแจ้งก่อนนะฮะมันจะมีไฟเครื่องโชว์ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับพอดีตรงนี้เนี่ยนะครับเราทำการถอดท่อออกนะฮะแล้วช่างผมเนี่ยเผลอไปสตาร์ทนะครับผมเรายังไม่มีเวลายกไปลบโค้ดที่ศูนย์นะฮะแต่อันนี้เนี่ยเราการันตีให้อย่างที่แจ้งไปนะเครื่องยนต์ปกติแน่นอนครับผมครับชอบก็ทักรักก็โทรนะครับร้านเรานะฮะตั้งอยู่ศรีสมานซอย5นะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะสามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมใครไม่สะดวกมาดูรถสามารถวิดีโอคอลดูรถได้เลยนะฮะ เอาละครับวันนี้ผมริวร้าน RyuBikeBig ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ